พักยกกินข้าวก่อนครับ
อืมครับ
นี่ครับ
ลืมก็โบ้งระวัง
ทีมงาน นี่ครับพี่น้องเต็มเลยครับ มีแต้มอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบักเถิกครับพี่น้องบักเถิกเลยตัวนี้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มมาอีกแล้วครับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับผมเป็น อี พี แก่มือครับมื้อนี้ให้พักกินข้าวก่อน
อืมเหลือพี่น้องกินข้าว
กินข้าวกันเด้อครับ มื้อนี้มาแก้มือครับ เนื่องในมื้อนั้นบ่หมานปานใด นี่ครับทีมงานสี่หาคนนี่แหละครับ มาเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม ไปพี่น้องลุยกันครับผม อาชีแยกย้ายกันไปแล้วครับ นี่ครับ ผู้หนึงกลับไปนี่ ผู้หนึงไปนี่ผมกับชิเลาะข้างทางคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวไปรุ่นกันครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาก็ หาเบิ้งทางก่อนครับว่ามันคือบ่คือนะ เดี๋ยวตอนแรกคนหนาวเขาจะมาหยอดกัน หยอดห้ำ โอเคครับผม นี่ครับผม แดดก็ฮ้อนครับ ข้างทางนี่เลยครับ ผมกับซี เนี่ยครับ เฮ็ดทางลงไป ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ แต่ที่ทางไว้ประมาณนี้ครับ ทางทางนี่แหละครับผมรถกระไหล แต่ซีไส้ไว้ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับผมสองทีมข้างล่างก็เป็นพ่อใหญ่ ทีมพ่อใหญ่ครับ คุณครับ กาซิเลาะข้างทางไปประมาณนี้แหละครับ โอ้ ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็ มาล้างไฟเฮ็ดกับเขาวครับ ทีมงานสามสี่คน สำหรับค่ำคืนนี้ก็ คงสินอนทุ่งนานี่แหละครับผม เอ่อ ที่พักเรียบร้อยแล้วครับ จัดสรรเอาง่ายๆครับผมหาอยู่หากินครับ กับทีมงาน ไปครับ รอบแรกครับผม
แต่มือใน
ได้เวลาแล้วครับ
ฮะเอามือประมาณ
รอบแรกครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปครับ แยกย้ายกันครับผม เดี๋ยวจังไรอัปเดตสถานการณ์ครับ มีแต้มแล้วครับพี่น้อง มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้วครับผม ไก่ได้จักน้อยครับเดี๋ยวมันดึงออกก่อนนะครับผม แต้มแรกครับผม มาแล้ว แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องแต้มสอง อุ้ยบักเถิกครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเลยครับ โอ้ยบักเถิกครับพี่น้องบักเถิกเลยตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ บักเถิกเลยครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มมาอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนเลยครับ รอบแรกครับผมถือว่าหมานอยู่ อีพีแกมือครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกที่กับรอบเศร้านะครับผม มาเรื่อยๆครับพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม นี่ครับผมตัวเท้าๆครับ พักยกกินข้าวก่อนครับ
อืมครับ
นี่ครับทีมงาน ออมหนูคือเก่าครับผม แซ่บครับ
เอ๊ะ
อืม
เออ อืม
โอ้ครับ
เดี๋ยวเยอะไกลขึ้น
เอาแล้วก็ รอบสองครับผม เดี๋ยวย่างรอบสองกันครับ กินข้าวกันแล้วแต่อิ่มมังหันครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ้งอีกรอบหนึ่งครับขันมันจังไรก็ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าอัปเดตให้เบิ้งครับผม รอบสองครับพี่น้องหลังกินข้าวอิ่ม พุ่นครับ เห็นบ่ครับ พุ่นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่ครับผม รอบสองกินข้าวอิ่มว่าง สามตูครับ ถือว่ามันอยู่ครับผม รอบสอง โอ้โหตัวบักเอฟเลยครับพี่น้อง รอบสองบักเอฟเลยครับ
หมดไปอันกับบ้าน
มาสรุปยอดให้ฟังครับผม สิบห้าตัวเบิดขึ้นครับ
ครับ
หมานอยู่ครับหมานคือเก้านั่นล่ะ
มันบ่ค่อยเห็น
ฟ้าแจ้งแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ